สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หายไป หลายวันนะครับ แอดก็ยุ่งๆส่งของอยู่ครับ แล้วก็ แอดก็มีวันนี้ก็จะมารีวิวรถไถ อันนี้ขอนอกใจ สายคูโบต้าหน่อยนะครับ วันนี้มารีวิวรถไถ hinomoto ครับ ก็เป็นรถไถเก่าญี่ปุ่นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ อีกแบรนด์หนึ่ง ตัวนี้เป็นรุ่น hinomoto อี หนึ่งแปด ดี นะครับ หรือว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ก็ได้ความเดิมของรถ แอดซื้อประทับใจรถคันนี้คือมันได้ความเดิมความที่เป็นเก่านอกจริงๆครับ ก็ดูเดี๋ยวค่อยๆดูสีผิวนะครับ ผิวจะเดิมๆเลยนะครับผม ก็เป็นผิวที่เขาทำสีมาครับ เหมือนว่าทำสีมาจากนู่นนะครับ จาก จากโรงงานจากญี่ปุ่นครับ ก็สภาพเป็นเก่านอกนะครับ hinomoto อี หนึ่งแปด ดี อันนี้ครับเป็น Double Track นะครับ หรือว่าขับเคลื่อน สี่ล้อ เดี๋ยวแอดพาเดินชมรอบๆนะครับ เป็นสองสูบนะครับผม เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเจ็ดสิบ ซีซี ครับ รถคันนี้เครื่องดีครับ ที่แอดประทับใจก็คือยางหน้าหลังสี่เส้นนี่ยางใหม่เลยครับ ก็เลยชอบครับ ชอบว่าเออได้ยางใหม่ เหมาะสำหรับใครที่จะเอาไปทำร่องข้าวโพดนะครับร่องข้าวโพดทำรุ่นแถวแถว ท่าหลวง แถวแถวลพบุรี แถวแถว วังม่วงอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือแหล่งของเขาเลย เขา hinomoto เนี่ยเยอะมากครับ โซนนั้น ถ้า ใครสนใจ อ่าอยากจะได้รถดีๆไปใช้นะครับ ดูด้านหลังแห้งๆนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ อันนี้แอดลองเอาเครื่องตัดหญ้ามาติดดูเฉยๆครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าขนาดเมตรหนึ่ง หรือว่าใครจะเอาไปตัดหญ้าก็ได้นะครับ มันเป็นรถอเนกประสงค์อยู่แล้วครับ ก็ ก็ได้ความเดิมความแห้งนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาฟังสตาร์ทเครื่องดู นี่เป็นระบบสวิตช์คลัตช์นะครับ ผมต้องเหยียบคลัตช์ก่อน แอดไม่ได้ขึ้นไปนะ เดี๋ยวนะ ไฟไม้ติดหมดนะครับผม อ่าเผาหัวก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ติดเลย ไม้ติดนะครับ ไฟเลี้ยวออกครับ รถเครื่องดีไม่มีไอนะครับผม เปิดให้ดูเลย ไม่มีไอนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ใช้งานได้หมดนะครับ เกียร์ อันนี้เป็น high low นะครับ อันนี้ high low อันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ถ้ากดเรากดลงจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ยกหาง ไปเอาลง ตัดหญ้าแอดจะหนักหน่อยนะครับ ด้านท้ายก็จะแห้งๆนะครับผม ด้านท้ายแห้งๆเลย ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังอีกที หลังจากนี้ก็ไม่ได้ต้องเผาหัวแล้วครับ ติดมาก ง่ายมาก ไฟติดครบนะครับผม ก็เพจของ hinomoto อี สิบแปด ดี ครับ อยู่นะครับ ตรงรุ่น เห็นไหมฮะ ครับ hinomoto อี หนึ่งแปด ดี นะครับ ก็ได้ความเดิมความแห้งนะครับ ถ้าเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อราคานี้ เดี๋ยวแอดเปิดราคาให้นะครับ ใช่ เพราะตัวเปล่าอยู่ ตัวเปล่าอยู่ ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ ห้าหมื่นเก้าพันบาท แต่ถ้าเกิดซื้อพร้อมตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรครับ ก็เอาไป เอาไปเจ็ดหมื่น เอาไป เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับผม ถ้าซื้อ พร้อมเครื่องตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรครับ เอาไปเจ็ดหมื่นห้าพันบาท ก็ใครสนใจก็ ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ ถ้าจะเอารถสภาพดีๆ สภาพเก่านอกครับ เดิมๆเลย แห้งๆเนี่ยครับ ยังไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยครับ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เลิง ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ วันนี้มาสั้นๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ อยากได้รถ เก่านอกดีๆไปใช้ครับ ไฟเฟยติดหมดเลยครับ เครื่องดีมาก เหมาะสำหรับทำ ข้าวโพดครับ ทำร่องอ้อย แต่ตัวฐานล้อไม่ใช่เป็นเป็นเพลานะฮะ ไม่ใช่สเปนเซอร์นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะขยับฐานล้อไม่ได้เนาะ ต้องใช้การตัดเพลาเท่านั้นครับ ถ้าจะเอาไปทำร่องอ้อยครับ แต่ถ้าเกิดจะ เอาไป ทำไร่ข้าวโพด ตัวนี้เหมาะเลยครับ แถวท่าหลวงแถว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ ท่าหลวงแถวปากช่องเนี่ยทำข้าวโพดครับ อิโนโมโต้เนี่ยคลองเลย ครับ ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดที่ดูคลิปอยู่ก็โทรมาได้เลยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ